สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟัง YouTube ช่องน้าหมี Channel อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ แนวทางศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขฮานอยสามรอบอีกเหมือนเดิมนะครับ ให้เน้นไปที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี ส่วนนอยพิเศษนะครับ ก็เอาไปลุ้นพอได้ค่าปลาทูนะครับ สำหรับผลงานเมื่อวานนะครับ แนวทางของเราหลุดไปนะครับ ต้องขอโทษขออภัยกับสมาชิกเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามแนวทางของเราด้วยนะครับ งวดนี้มาแก้ตัวมาแก้มือกันใหม่นะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ มาดูคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด คลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางและการคำนวณสูตรเพื่อใช้ในการตัดสินใจเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับ ใครอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เพื่อไปรับแนวทางฟรีๆ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็สามารถ ไลน์ ไอ ดี มาหาผมได้นะครับ สองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามห้าสอง นะครับ ไม่มีแอดนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็เพิ่มไปเป็นเพื่อน แล้วก็ไปบอกว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวผมก็จะดึงสมาชิกเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับอขออภัยครับ ไม่มีแอดนะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามห้าสอง นะครับ เข้าไปรับแนวทางฟรีๆในบ้านของเรานะครับ สมาชิกอยู่ในบ้านปังกันอยู่แล้วนะครับ แนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะครับ ผมเขียนไว้แล้วให้เลยนะครับ วันนี้นะครับ วิ่งรูดเก้า วิ่งรูดสามนะครับ ฟันเก้า ก็คือเด่นเก้า รองสามนะครับ ฟันเก้า สองตัวก็มี เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า เก้าสอง เจ็ดเก้า สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามแปด นะครับ สามตัว หกเก้าสอง เจ็ดหนึ่งเก้า ห้าสามแปด นะครับ นี่คือแนวทางนะครับ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านสำหรับแนวทางฮานอยของเราวันนี้นะครับ มันต้องแตกครับวันนี้ผมมั่นใจว่าฮานอยจะแตกนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ อย่าลืมวิ่งรูดเก้าวิ่งรูดสามนะครับ ตัวเน้นก็จะมีหนึ่งเก้า เก้าสอง กับสามแปดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยเงินทองกัน เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ